ค่ะเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์รองราชเลขาในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะแล้วก็คณะกรรมการอำนวยการหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ประกอบการ OTOP และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราได้มาจัดงาน OTOP แล้วก็วันนี้ก็คงจะเป็นการจัดงาน OTOP ที่สำคัญนะคะที่ฉันเองก็มีความภูมิใจที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีค่ะซึ่งรัฐบาลจัดโครงการนี้นะคะเป็นปีที่สองแล้วนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ในงานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวโรกาสอันพิเศษนะคะเป็นวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ได้ทรงมุ่งปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อให้ราษฎรของเรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพระองค์ท่านทรงริเริ่มในการฟื้นฟูการพัฒนางานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะแล้วก็พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าในการก่อตั้งมูลนิธิในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือราษฎรค่ะที่ให้มีอาชีพเสริมนะคะแล้วก็รวมถึงการเพิ่มพูนรายได้โดยเฉพาะงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งถือว่าเป็นฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาจากท้องถิ่นของเราจริงๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปะที่มีความงดงามสมควรที่เราจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยค่ะดังพระราชสาวนีที่ว่า คนไทยมีสายเลือดของช่างฝีมือทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่หรืออาชีพใด อยู่สารทิศใด คนไทยมีความละเอียดอ่อนและก็ฉับไวต่อการรับศิลปะทุกชนิดขอเพียงแต่ให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝนเขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้ได้เห็นค่ะ รัฐบาลก็เลยได้ตั้งปณิธานอย่างมุ่งมั่นที่จะสานต่อแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเฉพาะในการพัฒนาศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้ขณะเดียวกันเราเองก็ต้องจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็เป็นรายได้หลักที่มั่นคงของประชาชนต่อไปนะคะอันนี้ก็คงจะอยากจะเห็นการสืบสานสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน ตามที่มีพระแนวทางราชดำริไว้นะคะสำหรับการจัดงานครั้งนี้ก็ถือเป็นงานการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเราได้จัดแสดงผลงานจากได้ จัดแสดงผลงานจากสถาบันสิริกิติ์นะคะมีการสาธิตการทอผ้าไหมด้วยนะคะแล้วก็สินค้าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะแล้วก็งานฝีมือต่างๆระดับโลกมาจัดแสดงไว้ที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็โดยความกรุณาของท่านผู้หญิงค่ะแล้วก็รวมถึงงานทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็ได้มีการ งานนี้มีความพิเศษคือมีการจำลองพระตำหนักภูพิงราชนิเวศเข้าไว้ด้วยนะคะที่อยู่ข้างหน้าของดิฉันสวยงามมากนะคะแล้วก็เราก็ถือว่าเป็นโอกาสอันพิเศษก็ได้เชิญประชาชนผู้ที่มาร่วมงานค่ะจะได้มีโอกาสได้ร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่ทางเข้านะคะข้างนอกเพื่อจะได้ร่วมในการลงนามถวายพระพรทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะนะคะแล้วก็รวมถึงราษฎรทุกท่านนะคะพี่น้องประชาชนที่เข้ามาถวายพระพรก็จะได้รับต้นกล้าเพื่อไปปลูกถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษค่ะนะคะแล้วก็สำหรับการจัดงานครั้งนี้นะคะก็ต้องขอชื่นชมทางคณะกรรมการผู้จัดงานที่ได้มีการส่งเสริมการประกวดนะคะแล้วก็ได้มีทำให้มีผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็เราเองในส่วนของรัฐบาลแล้วก็คณะกรรมการก็อยากจะส่งเสริม สิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้แล้วก็เริ่มในการส่งเสริมที่จะมีความเน้นลงไปในแต่ละอุตสาหกรรมให้มากขึ้นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะสำหรับการจัดประกวดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะได้ต่อยอดไปนะคะเพราะว่าเราได้นำผลิตภัณฑ์ที่ ชนะการประกวดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ มีความหลากหลายกว่า หนึ่งพัน รายการนะคะที่มีการคิดสร้างสรรค์แล้วมีการปรับระบบแพคเกจจิ้งเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะได้รองรับเทศกาลของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่ด้วยนะคะซึ่งก็ต้องกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าเลยขออนุญาต นำมาเสนอในงานนี้ล่วงหน้าค่ะเพื่อที่จะทำให้ข้างร้านบริษัทต่างๆบริษัทร้านค้าต่างๆที่จะคิดถึงของขวัญปีใหม่ถ้าปีนี้ได้ช่วยกันอุดหนุนของไทยใช้สินค้าไทยแล้วก็ใช้ของขวัญไทยในการที่จะเป็นของขวัญฝากกับทุกๆคนนะคะแล้วก็รวมถึงให้กับแขกต่างบ้านต่างเมืองก็จะเป็นความภูมิใจร่วมกันแล้วก็ขณะเดียวกันเราจะได้มีโอกาสได้เสริมสร้างเศรษฐกิจของชุมชนมีการกระจายไปยังทุกพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ สร้างสรรค์มากมายนะคะ อย่างเช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ทำเป็นรูปแบบจำลองเมืองภูเก็ตที่สวยงามแล้วก็น่ารักค่ะไปฝากได้นะคะ หรือผ้าไหมไทยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นผ้าไหมไทยก็ในช่วงที่มีการประสบปัญหาน้ำท่วมก็ทำให้เกิดสีต่างๆหลากหลาย แต่ไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถที่จะออกแบบเป็นเป็นลายที่ทำในเชิงของสร้างสรรค์ได้อย่างสวยงามค่ะนะคะ นี่ก็เรียกว่ามหัศจรรย์ของสินค้าไทยของผ้าไหมไทยนะคะ รวมถึงชุดปิกนิกที่ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ นี่ก็เป็นหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทห้างร้านธุรกิจนะคะ ที่เราได้มีโอกาสได้เชิญ แล้วก็ท่านก็ตอบรับมาหลายบริษัทบริษัทเอกชนบริษัทใหญ่รัฐวิสาหกิจ แล้วก็ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าค่ะ ก็จะได้มีโอกาสมาเลือกสินค้าในที่นี้นะคะ แล้วก็จะได้มีเวลาให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวในการสั่งซื้อล่วงหน้า ฉะนั้นครั้งนี้เราก็ได้ปรับปรุงในเรื่องของช่องการการช่องทางการจัดจำหน่ายพิเศษที่นอกจากจะมาหาซื้อในงานแล้ว สามารถที่จะสั่งล่วงหน้าได้ในการเตรียมของขวัญ แล้วก็เราก็ได้ทำงานร่วมกับทางไปรษณีย์ไทยค่ะ ที่จะบริการในการจัดส่งสินค้าให้ถึงบ้านตลอดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูผ่านเว็บไซต์ด้วยค่ะ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของงานพัฒนานะคะ ก็เรียนว่าจากที่ผ่านมานั้นผลงานของคณะกรรมการแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการนะคะ ก็ร่วมมือร่วมใจกันในการจัดงานขายสินค้าไทยนั้นนะคะวันนี้มีผลประกอบการเรียกว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ จากเป้าหมายที่เราคาดจะส่งเสริมกันในหนึ่งปีนะคะ ต้องให้ได้หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ ท่านรองนายกกิติรัตน์มาเป็นพยานด้วยนะคะ วันนี้เรามียอดขายกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านแล้วค่ะ ดิฉันก็เชื่อว่าปลายปีนี้เราคงทะลุเป้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแต่ที่สำคัญต้องขอบคุณสำหรับผู้ผู้มาซื้อด้วยนะคะ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ทำให้เศรษฐกิจสร้างเสริมเศรษฐกิจไทยจริงๆนะคะ แล้วก็ก็ต้องเรียนว่าในงานต่างๆนั้นก็ดิฉันทางรัฐบาลเองก็ได้ร่วมมือกัน แล้วก็ คณะกรรมการการจัดงานงานครั้งนี้นะคะ ก็ได้ให้ความร่วมมือว่าเราจะเน้นในการที่จะส่งเสริมการจัดกิจกรรมเช่นนี้ขึ้นมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะเริ่มที่จะพัฒนาร่วมกันกับผู้ประกอบการในเชิงของการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ เราเองก็เชื่อว่าขอในอนาคตนะคะ ก็คงเร็วๆนี้นะคะ ก็เรียนขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าว่าได้ฝากคณะกรรมการไว้อยากเห็นการจัดงานที่เป็นรูปแบบที่เน้นในเรื่องของกลุ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากการจัดกิจกรรมพิเศษดีๆอย่างนี้ ก็อย่างเช่นงานทางด้านของ ทางด้านของการที่จะเป็นสินค้าไทยที่สำหรับคนที่จะรักสุขภาพอาหารไทยนะคะยาไทยสมุนไพรต่างๆที่ปลอดสารพิษเราจะจัดเพื่อสุขภาพคนไทยด้วยนะคะเรารวมถึงเครื่องอำนวยความสะดวกเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็อีกงานหนึ่งดิฉันเชื่อว่าเป็นงานที่พวกเราภูมิใจแล้วเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานนั้นเราจะทำงานร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรม ในการที่จะนำสินค้าหรือว่าสืบสานเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมผ่านสินค้าไทยค่ะนะคะปีนี้เราจะเป็นปีของการรณรงค์สินค้าไทยเป็นปีของการรณรงค์เพื่อเสริมรายได้กับชุมชนค่ะนะคะดิฉันเองก็ขอขอบคุณนะคะผู้ประกอบการขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ร่วมกันในการให้กำลังใจมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็รวมถึงภาคเอกชนค่ะถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้ดิฉันเชื่อว่าชุมชนของเรานั้นจะเติบโตและก็แข็งแรงค่ะสุดท้ายก็ลืมไม่ได้นะคะขอขอบคุณทางกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนและคณะกรรมการในการจัดงานแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทั้งภาครัฐเอกชนทุกท่านขอขอบคุณทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพด้วยนะคะที่ได้มาร่วมงานในการที่จะให้ความรู้ดีๆและรวมถึงงานนำสินค้าดีๆให้กับคนไทยค่ะแล้วก็พวกเราขอเป็นกำลังใจและพร้อมในการสนับสนุนการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะดิฉันเองก็ขออนุญาตเปิดงานศิลปะศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณท่านธนนันท์นายกรัฐมนตรีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะครับกับช่วงของการทำพิธีเปิดครับรวมถึงในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์ครับรองราชเลขานุการในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านครับผม ขึ้นร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีครับรวมถึงขออนุญาตกราบเรียนเชิญหม่อมหลวงอรจิตราสฤษดิ์วงศ์ผู้อำนวยการสถาบันสิริกิติ์และท่านอัครฤทธิ์ทรัพย์ยิ่งนะครับขึ้นร่วมทำพิธีเปิดงานบนเวทีด้วยกราบเรียนเชิญครับ
อีกสักครู่นะคะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีนะคะตลอดจนท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีหลายๆท่านเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะขออนุญาตนำประทีปมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อได้ทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีครั้งที่สองค่ะ
และช่วงเวลาถัดไปครับผมนะครับเราจะนำเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับผมนะครับเราสองคนขออนุญาตนะครับให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับผมนะครับครับผมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะครับ
พร้อมแล้วหรือยังคะ
เริ่มต้นจาก
ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง และนี่คือพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่นะครับผมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ กับงานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นวโรกาสที่เราจะได้เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ เปรียบเหมือนแสงแห่งพลังที่ทุกภาคส่วนร่วมกันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงเป็นดั่งประทีปส่องนำทางให้ราษฎรไทยได้ภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทยครับผมนะครับ